ครบนี่หว่า และไอ้คนที่มันขาดไปเนี่ย มันก็ไม่ใช่ใครที่ไหนนะ มันเป็นตัวหลักเลย นั่นก็คือเป็นนักร้องนำ นักร้องในวงคนนี้เนี่ยชื่อว่าชัยนะครับ ตอนนั้นพอคุณลบเขานับคน แล้วปรากฏว่านักร้องนำมันไม่อยู่เนี่ย แล้วเราจะออกเดินทางกันได้ยังไงล่ะถูกต้องไหม ก็คือตอนนั้นเนี่ยตัวคุณลบเขาก็หงุดหงิดละ เพราะว่าอะไรกัน ทำไมถึงนัดไม่เป็นนัดเลย เขาก็เลยจะโทรไปถามไอ้เจ้าชัย แต่ว่าพอโทรไปเนี่ย คนที่รับสายไม่ใช่ชัยละ แต่ว่าเป็นเมียของชัยรับสายแทน ตอนนั้นที่คุยกันเนี่ย ก็สรุปใจความได้ว่า ชัยอ่ะติดธุระด่วนจริงๆ คือจะต้องไปรับคุณแม่ที่โรงพยาบาลก่อน เมียเขาก็เลยบอกว่าให้ทุกคนเนี่ยขึ้นรถแล้วก็ไปก่อนเลย ไม่ต้องรอ เดี๋ยวมันจะไม่ทัน เดี๋ยวถ้าชัยกลับมาแล้วเนี่ย จะให้ชัยขับรถตามไปทีหลัง พอทั้งหมดได้ความแบบนั้นก็ตัดสินใจขึ้นรถพากันไปเตรียมตัวกันที่งานวัดกันก่อนเลย ซึ่งระยะทางจากบ้านของคุณลบมาถึงวัด